ครับในปี สองพันสิบสาม นะครับเอาชนะไซโยกพุ่มพันม่วงวินดี้สปอร์ต
วันนี้บอกเลยนะหน่วยก้านของ Murtazaev นี่หน่วยก้านดีครับ นี่ฮะ
หน่วยก้านดีมีความเป็นมวยครับโอ้โหแล้วได้ใหญ่เหลือเกินครับดูข้างหลังซะก่อนครับคุณผู้ชมครับ
แผ่นหลังเนี่ยไม่เตะซ้ายสวยครับซ้ายธรรมชาติโอ้โหยกแข้งซ้าย
สายหน้าซะด้วยฮะ
เอาละครับเอาละครับ สุดสาครงานหนักแล้วครับยกแรกดูการตั้งการ์ดมวยดีครับ
คือเห็นเขาเตะเห็นเขาเตะอย่าไปกลัวแข้งเขานะครับต้องกลัวหมัดนะครับต้องกลัวหมัดขวานะครับ
นิ่งครับ
Murtazaev นี่อูหมัดขวานี่ต้องระวังครับสุดสาคร
ธรรมชาติเลยครับมวยของรัสเซียนี่ออกหมัดนี่คือเกิดมาก็ต่อยเป็นโอ้โหต่อย แม
โอ้โห่ ต่อยเหมือนมวยสากลอาชีพเลยครับ
ครับ
อุ้ยมีศอกโอ้รอบจัดรอบด้านมากอันตรายแล้วครับสุดสาครครับ
โอ้ นานๆจะเห็น คู่ต่อสู้หักเหลี่ยมของสุดสาครล้มนะ
ครับ
โอ้โหนี่เก็บเอ้ยเอ้า ยังไงเอ้ยเมา
อุ้ยเมาครับ เมาครับเนี่ยครับ
โอ้ยมี โดนเฮ้ย
พยายามบอกว่าไม่มีอะไรนะครับสุดสาครครับต้องเก็บอาการครับอ้าวเกี่ยวแล้วคืนครับอ่าละครับสนุกแล้วครับแบบนี้ครับ
เปิด
คือเราโดนก่อนนี่สนุกแน่ครับ
เปิดหัวมาอย่างนี้ครับสุดสาครยังเซเซอยู่ครับท่านผู้ชม ยังนี่ยังลอยๆอยู่นะฮะ
ครับ ต้องประคองตัวให้รอดครับตอนนี้สุดสาครเอาอุ้ยดูครับดูหมัดครับ เนี่ยครับไม่ต้องกลัวแข้งครับกลัวหมัดครับ
การออกหมัดของเขาสวยครับออกหมัดยาวแล้วออกแรงด้วยฮะ
โอ้เป็นเนี่ยครับเรื่องของคือ ไม่ว่าจะเป็นคาซักอุซเบย์รัสเซียนะครับ เบลารุสอะไรพวกนี้นี่ต้องบอกว่าเขามีความเป็นมวยไทยสูงมากครับ
แรงถอยไปเยอะเลยครับ สุดสาคร จะแก้ยังไง จะชกอย่างไรครับ
โอ้สุดสาครโดนนับเมื่อสักครู่นี้สาวอิตาลีนี่กรี๊ดเลยครับ
โอ้โหครับ พลาดโดนยังไงครับเมื่อกี้
ต้องประคองตัวให้รอดแล้วก็ยกที่สองเนี่ยมาปรับเกมสู้ครับสุดสาคร ก็มีเสียงตะโกนนะว่าไม่เอาแล้ว
เขา
บัวเอาแล้วบัวเอาแล้ว
เขามีหมัดเหวี่ยงนะต้องระวังฮะ
ครับ
ออกแข้งครับสุดสาครครับ ดีครับนวดไปเรื่อยๆครับ เขาอาจจะแรงต้นครับ
โอ้ดูครับด้วยด้วยความใหญ่นะครับ ตัดขาไม่ลงเลยครับ พยายามบวกหมัดสู้ครับสุดสาครครับ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายแน่ๆครับ
นี่ฮะ เขาจะเหวี่ยงกับตลอดเวลาเพราะนั้นต้องระวังหมัดเหวี่ยงด้วย เอาละครับออกแข้งดีกว่าครับสุดสาครครับ
หมดยกครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ ตามครับไทยไฟท์ง้อไบครับนี่ครับเจอถีบหน้าไปทีหนึ่งพยักหน้าครับสุดสาครนี่ครับแต่ว่าคราวนี้หลบได้ แม่ ผมก็มาเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ครับ โอ้ศอก
โอ้โห โดนต้นแขน
ครับ
โดนต้นแขนที่
ครับ
อ่าท้ายทอยบนน่ะตรงหัวครับ
โอ้ครับ
ด้านหลังหัวเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะมิสเตอร์ป๋อง
ครับ อาจจะโดนจุดสลบอะครับ
อ่าตรงตรงตรงอ่าเขาเรียกว่าหลังหัวตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม ครับ
บนท้ายทอยมาเนี่ยฮะอันตรายมาก
ครับผม
โอ้โหแสดงว่าแรงมากครับถึงก็เมาหมัดฮะเอาฮะติดตามมาต่อครับยกที่สองครับ
โอ้ อ่ะส่งใจเชียร์กันหน่อยครับ
สุดสาครจะแก้ยังไง
สุดสาคร ต้องวางแข่งกันเยอะครับสุดสาครครับ โอ้ไปแลกหมัดไม่ได้ครับ
มือห้ามตกโดยเด็ดขาดครับ
เนี่ยครับคือพยายามจะยกเขา ไม่ง่ายนะครับไม่เหมือนกับคู่ต่อสู้คนอื่นครับคนนี้ ทางด้านของมุตสเยฟนี่ต้องบอกว่าเขาแข็งแรงมากครับแล้วก็หนาปักเลยครับ แข้งซ้ายครับออกซ้ายต้องออกแข้งเยอะๆครับสุดสาครครับ
เอาที่ถนัดแล้วครับแข้งนี่ครับ
อ่าเนี่ยครับคือพยายามทำแบบนี้ครับสุดสาครครับ กรรมการเตือนนะครับ ลูกยกเมื่อสักครู่นี่ เอาเจอศอกขวาโอ้โหลูกขวางครับโอ้ขวางอยู่เลยครับ
ขวางอยู่ครับแขนใหญ่แขนยาวอย่างนี้ครับ โอ้โหดูกันถีบไม่เกรงใจเทพบุตรซาตานบ้างเลย
<laughs>
โอ้โห
โอ้สุดสาครนี่ดูอ่อนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชม
ครับ ลูกถีบหน้านี่ไม่ได้ไว้ลายเทพบุตรซาตานกันบ้างเลยครับ
จะเอาคืนบ้าง แล้วเขารวบรวบ รวบรัดนี่เสร็จสับเลยครับ ดิ้นลำบาก เจอหมัดหนึ่งสองครับสุดสาคร
แข้งไปไหนจ๊ะแข้งซ้ายแข้งซ้ายดีครับ
เนี่ยครับต้องออกซ้ายหน้าเยอะๆครับสุดสาครครับ
มาอีกครับแข้งอีกครับ
เนี่ยครับ
สองครับดีครับดีครับมาครับ จะออก
ซ้ายหน้าเขาป้องกันลำบากนะคุณสมจิตนะ
ใช่ฮะ
เจอซ้ายคืนครับ ไปโหนเชือกเลยครับ
แม่ลูกนี้เราอยู่แบกขาเขานี่หมดพลังเหมือนกันนะครับ แม่ถ้าเป็นสมัยก่อนไถนาได้เนี่ยแหม
เนี่ยครับ
จะดีมากครับ
กองเชียร์ตะโกนนะครับบอกว่าให้ออกซ้ายหน้าครับด้านของสุดสาครครับ
สายหน้า
คือถ้าเกิดออกซ้ายหน้าบ่อยๆคู่ต่อสู้ ก็ยกบังลำบากครับ
ด้วย คู่ต่อสู้จากรัสเซียเขาบังไม่เป็นด้วยครับเราต้องเตะครับสุดสาครเตะซ้าย ซ้ายครับหนึ่งครับมามา
อ่า นวดไปครับ
ซ้ายครับมามา
นวดไปครับ ไปล้มเองครับเตะเขาแล้วเราล้มเองครับ เจอซ้ายเขาคืนบ้างโมตาสเยฟ โอ้ดูหมัดออกหมัดคมครับ แม่หมัดนี้คล่อมไป
ดูฟื้นตัวช้าครับ แข้งซ้ายครับ ยังลุ้นต่อครับสำหรับสุดสาคร ซ้าย โอ้โหนี่กล้องมาซูมพี่เลี้ยงซูมรูจมูกพี่เลี้ยงได้ยังไงครับเนี่ย แม่หมดยกที่สองครับ
หมดยก พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา ใช่ครับสุดสาครสอกลิ่นมีครับเทพบุตรซาตานวันนี้เจองานหนักงานเหนื่อยครับเจอกับอิสลามโมตาซเยฟจากรัสเซียครับ ลูกนี้ไปยกแล้วก็เททิ้งนะครับกรรมการเตือน พยายามจะฟันศอกครับโมตาซเยฟ แต่ยกสองนี่ถือว่าสุดสาครออกแข้งซ้ายหน้าได้ดีครับนี่จังหวะวางแข้งขวา ยกสามครับยังต้องทำงานหนักต่อไปนะครับเพราะว่ายกแรกนี่โดนนับแปดไปครั้งหนึ่งครับ
ยกสองเองก็ยังดูล่อแร่ครับยังไม่ฟื้นสักเท่าไหร่ครับอ่ะมาดูยกสามยกสุดท้ายครับ ต้องขยันมากยิ่งขึ้นครับสุดสาคร โอ้โหดูขวางเลยครับ
<laughs>
มวยถ้าขวางอย่างเงี้ยโอ้โหชกยากครับเพราะแข็งแรงครับ
ครับ
กล้ามเนื้อแขนก็แข็งแรงมาก
คือถ้าเกิด เจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับ ฮุกซ้ายขวาไม่ถึงครับโชคดีไปครับอืมศอกกลับเจอศอกขวาโต้
โอ้โห
โอ้หนักทุกลูกครับโมตาสเยฟ วันนี้นี่
แม่แกขวางเราอยู่จริงๆ
ครับเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับโอ้โหเห็นความแข็งแรงของโมตาสเยฟแล้วจะเอาใครไปปราบครับแบบนี้ครับ
โอ้โหแก แข็งแม่แข็งแรงอย่างนี้ต้องเจอเต็งหนึ่งสิครับ ไหวไหม
เต็งหนึ่งอ่าก็ก็เหนื่อยครับเต็งหนึ่งครับเต็งหนึ่งเราเล็กกว่า
เล็กกว่านะเล็กกว่านะ
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งจะใหญ่กว่าครับวันนี้เต็งหนึ่งเจ็ดสิบห้าแต่ว่า แต่ว่าน้ำหนักได้กันครับ
ต้อง ต้องเจอต้องเจอเต็งหนึ่งครับถ้าอย่างนี้
ครับ ต้องเจอเต็งหนึ่งฮะ
เพราะถีบถีบไม่เกรงใจเทพบุตรผมเลย
ครับ คือคือถีบเล็งไปที่ปากเลยนะครับ
ครับ
ยั่วโมโห
อือหือ ถีบใครไม่ถีบถีบเทพบุตรซาตานนี่ผมยอมไม่ได้ต้องเจอเต็งหนึ่งครับอย่างนี้
มีต่อยล่างสลับบนครับโยนเข่าขวามาครับโมตาเซฟ โยนเข่าขวามาครับดูแม่ดูชกแบบสบายๆไปแล้วครับ อ้าวฟันศอกขวาครับ สุสาคร คือถามว่าโมตาสเยฟโดนไหมโดนนะครับเพียงแต่ว่าอาการมวยเขาไม่ออกครับ
ครับไม่มีแผ่วครับ แต่ได้ยินที่พี่เลี้ยงตะโกนมาบอกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
คือเรานะฮะ
เราหมดฮะ
<laughs>
ไม่ได้เขา ไอเรานึกว่าเขาหมดเอาแล้วครับเดินต่อไปครับสุดสาคร เมื่อไม่สิ้นเสียงระฆังความหวังยังมีอยู่โดนถีบอีกแล้ว
นี่ครับ
แม่
แม่เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับสุสาครวันนี้ โอ้นี่นี่เฮหมดเลยครับ เอ๊ะเจ้าเจ้าคนนี้นี่คุ้นมากครับ
คุณฮะก็มาอยู่เมืองไทยนี่แหละครับโอ้โหหักหักทิ้งไม่ไหวแล้วครับเทไม่ไหวแล้วครับ เนี่ยศอกศอก
เนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมต้องให้ดูพี่เลี้ยงด้วยครับผมไม่เข้าใจทีมงานถ่ายทำที่ประเทศจีนฮะ
ก็ ก็ก็อยากให้เห็นพี่เลี้ยงเขาออกอาการขนาดไหน
อ๋อ
ฟันศอกขวาครับดูฮะ โอ้โดนครับสุสาครครับเจอศอกซ้ายเจอถีบ ต่อยลำตัวดูฮะโอ้แข็งแรงมากครับ
ดูกล้ามเนื้อสิครับ อย่างนี้ครับกล้ามเนื้อนักมวยต้องแบบนี้ครับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการฝึกฝนมาอย่างดีฝึกอย่างหนักกล้ามเนื้อได้อย่างนี้ถือว่ากล้ามเนื้อถูกวิธีแล้วแข็งแรง ครับทุกอย่างฟิตเฟิร์มหมดครับดูของเราครับแหมวันนี้อาจจะชุหน่อยครับเพราะกินเยอะ นี่ฮะ
<laughs> ผมพยายามหลีกเลี่ยงนะ
ผม ผมเห็นผมก็ต้อง บำรุงเยอะครับบำรุงเยอะไปหน่อยครับดูฮะ
เออ หมดยกฮะ โอ้วันนี้เป็นวันที่เป็นอีกวันหนึ่งอ่ะ
มี มีแต่ผี มีแต่ผีตาโบ นี่สะดือโบครับของเรา
<laughs> เป็นอีกวันหนึ่งที่สุสาครเจ็บครับ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ไปนึกถึงวันที่เจอกับยูเซฟเบิร์กฮาเนม
โอ้โห ดูฮะเอาไม่ลงจริงๆครับต้องยอมรับครับเอาละมากลับมาแก้ไขกันใหม่ครับถ้าแพ้นะ
俄罗斯战斗民族啊。
ครับ ฟันศอกออกแข้ง
ต้องกลับมาฟิตกันใหม่
ได้หมด
เอาละครับมาลุ้นกันครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
อาการมวยดีครับ ดูแข็งแรงสดชื่น
ผมรอผลจากคณะกรรมการนะครับดรสวยของเรานะครับ
นี่ครับกระแทกหมัดและตามหมัดขวาครับ
好，现在已经出比赛
ขอบคุณครับ
ฟันศอกครับ
结果了，我们来看看
อือ
เต็มกกหูครับ
泰国大神级的选手和战斗民族的
เดี๋ยวไปฟังผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
伊斯拉，谁能获胜呢？
เรียนเชิง หยางหลินแล้วก็เป็กเปรม
来，
เอาละครับ
นัสครับ
ถึงเวลาประกาศผล Ladies and gentlemen, the winner is Islam Murtazaev from Russia.
ก็ เป็นที่เราเห็นนะครับได้หนึ่งนับแล้วก็รูปมวยการออก
本场比赛白方胜
อาวุธ
，Congratulations, the fighter.